สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะ คลิปนี้พามาเฮ็ดกับข้าวหลังจากที่เฮาบ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดกับข้าวมาโดนแล้วเนาะจ้ะ มื้อนี้จะมาเฮ็ดหยังมาเบิ่งกันเด้อจ้ะเด้อ ตั้งหม้อแล้วเนาะ เราจะมาใส่น้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอกลงไป แล้วก็จะเอานี่ลงจ้ะ กระเทียมสับกับหอมสับเนาะจ้ะ ลงไปผัด ให้มันหอม พอกระเทียมกับต้นหอม ผัดจนสุกแล้วนะจ๊ะ หอมแล้วเราก็จะมาใส่หมูสับกันเลย หมูประมาณสามร้อยกรัมเนาะจ๊ะ ผัดจนกว่าหมูเราจะสุกเนาะ ตอนนี้หมูเราก็เริ่มสุกแล้วจ้ะพี่น้อง ในหมูนี่ก็จะมีน้ำอยู่นิดนึงเนาะจ้ะ ในปริมาณหมูสามร้อยกรัม ก็คือใส่น้ำสองร้อยห้าสิบเนาะจ้ะ แต่ว่าในหมูของเรานี่มันมีน้ำอยู่ เราก็จะใส่น้ำแค่สองร้อย บ่ใส่หลายเนาะ เทน้ำลงไปเลยจ้ะ สองร้อย มิลลิลิตร แล้วเราก็จะมาใส่ผงเนาะจ้ะ ผงนี่เป็นผงสำเร็จเนาะ อยู่เมืองนอกก็จะหาง่าย แต่ถ้าเมืองไทยก็นำแมคโครโลตัสก็คิดว่ามีแล้วเนาะจ้ะ แต่ว่าเมืองนอกนี่หาง่ายอีหลี ใส่ผงลงไปหนึ่งซองเนาะจ้ะ ใส่ลงไปเลย หนึ่งซองแล้วก็คนเนาะจ้ะ ให้ทั่วเนาะ ก่อนที่น้ำเขาจะร้อนแล้วผงจะจับกันเป็นก้อนจ้ะ นี่เลย แต่ถ้าเมืองไทยที่หาผงบ่ได้เนาะจ้ะ ก็แนะนำให้ใส่ซอสบะเขือเทศได้พี่น้อง แล้วก็ปรุงรสตามชอบได้เลย คือเกลือพริกไทยเนาะจ้ะ แบบ เอ่อ เครื่องปรุงหลักๆของฝรั่งก็จะมีแค่นี้ แต่ว่าในซองสำเร็จเขาจะมีต้นหอมแล้วก็ต้นพาสลีย์แห้งให้เนาะจ้ะ แล้วก็จะมีบางซองอาจจะมีแครอทเนาะ แค่นี้แหละจ้ะพี่น้อง ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็จะมาชิมรสกัน ถ้าบ่พอเค็มเราก็เพิ่มเกลือลงไปเนาะจ้ะ เฮ็ดง่ายๆพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดหยังยากเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แล้วจ้ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อค่ะเด้อ อยู่ดีมีแฮง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง